สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ FC พ้อกันอีกในช่วงค่ำๆ ยามมื้อแลง ยามมื้อแลงแดดร่มลมตกครับพี่น้องครับ กับบรรยากาศเย็นๆ สบาย ในช่วงนี้นี่คือบรรยากาศด้านหลังเวที ด้านหลังเวทีครับ <coughs> นี่บรรดาเต็นท์ทั้งหลายก็ <coughs> อยู่ตามนี้แหละพี่น้อง เต็นท์นี่อยู่ติดกับภูเลยพี่น้อง ได้ยินแม่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ บ่ถ่ายดอก มาแต่ไสมา ได้หยังมาน่ะ อยู่ติดกับภูครับพี่น้องครับ เพิ่นว่า แม่ค้าเพิ่นว่า เดิกๆ มาลมต้นภูมาเนี่ย โอ้ย หนาวขนาด จักสิอยู่ได้ส่ำใดเด้อพะนะ <laughs> เอ้ย
เมือแล้วล่ะ บ่ ข่อยน่ะ คนผู้ไทยแต่ของยายเฟิร์น
ยายแว่นนั่นล่ะ เอิ้นง่าย
ยายแว่น เฟซข่อยน่ะคือยายแว่น แว่นเข้าไปไส้กรอกยายแว่นมันสิกินได้ ข่อยเฮ็ดบ่เป็นได้เลย แม่น ข่อย อันนี้ข่อยอบมาให้เขานี่ แซ่บมาแล้ว ข่อยว่าสิซื้อแกงหวายมาให้เจ้าอยู่ ข่อยเขาบ่ลง เจ้าอยากที่บอก
นี่ก็อยู่ตามนี้นะครับ นี่คือด้านหลังเวที ด้านหลังเวทีก็กว้างเลยพี่น้อง กว้างๆ เพราะมันเป็นที่ เป็น
ใช่ อันพ่อใหญ่หวังอยู่ใส่
เป็นนาเหีย
แล้วแล้วบ่เห็น แม่ฉันสวัสดีจ้า แม่เอาแม่ไส้กรอก ตัวจริงก็สวยแท้แต่ละคนเนี่ย พ่อเอากินไส้กรอกบ่
ครับ
มีมาให้กิน โอ๊ย สิกินได้บ่ของฟรีนี่ไม่กินได้เอาไป
นี่นะครับเนาะ ข้าวต้มโคนเฮาติ อิหยัง
เออ ข่อยมาหาซื้อ
บ่ว่าข้าวต้มโคนบ่
เออ ข้าวต้มโคน
อุ้ย
ไม่กินบ่ ไม่ตั้งข้าวต้ม
โอ้ อยากหั่นข้าวต้มโคนอยากอยู่
นั่นนั่นนั่น
ครับ ครับ ครับ
เดี๋ยวข่อยสิขึ้นมาเอาใหม่อีก มาเบิ่งมาแล้ว
มีไก่ มีไก่ มีไก่
โอ้ย หนาวเลย
ไปแล้ว
ข่อยอันนั่นน่ะ ข่อยเล่นอันเล่นมาจากนอกเลย
กับข้าวของมื้อนี้ไปเบิ่งพี่น้องมีหยังกิน ต้มปลาติ โอ้ กับข้าวเราต้มปลาครับพี่น้องมื้อนี้ สุดยอดสุด โอ้ เจ๊ปวงคือมาอยู่ไกลแท้วะ
อยู่พี้ล่ะ มันคือมันขิวน้ำมัน โอ้ ขิวหยังกอกระเทียม ยามนี้เบิดคืนแล้ว
ติ
5 บาท
โอ้ ต้มปลา เมนูต้มปลาเด้อมื้อนี้ แซ่บบักคักเลย มีผักกะแยงพร้อม เก็บยอดผักกะแยงใส่ว่าซั่น โอ้ย เข้าท่ากันเลย ฮ้อนๆ ซะละ พ่อเอาพริกไปตำหยังพ่อ
ต้มปลานี่
ต้ม เอ้า ต้มอยู่ในหม้อนี่บ่แซ่บติ
เอาอันนั้นมันเป็นหยังแม่ที่ใส่ล่ะ ที่ว่าลง
ของคนแปลกหน้า
กินของคนแปลกหน้า
เอาแสดงว่าแม่นุ่ยเป็นคนแปลกหน้าเด้ซั่น
บัดแนวอื่นคืออยาก
เออ นั่น เอา
เป็นจังได๋
เอาแม่
ทั้งดูด
เออ พูดน่ะ
เป็นจังได๋
เอาติ
ออกปากแล้ว
เอา คันกินแซ่บต้มปลาหม้อเหนียว
จ้า
เอาแม่ คันต้มปลาหม้อนี้แซ่บซิเนาะ มันถืกจุ่ม
เดี๋ยวไปเหยียบแตกดอก ฝากระปุกเหยียบคน
เพิ่นว่า พ่อแหลมว่าต้มปลาหม้อนี้บ่แซ่บ บ่กินของคนแปลกหน้าพี่น้อง นั่นคือคนแปลกหน้านั่งพึ่งบึงกันอยู่นะ
ไปเปิดเบิ่งต่องมันหลายบ่ เท ขอย่านน้ำเบิด เทหม้อรวมกันเอาหม้อล้าง
พอได้ปลาหยังมาต้ม ปลาเข็งบ่ ปลาขอน โอ้
ปลาขอน
โอ้ ปลาขอนกับปลาเข็งคือบ่คือกันนี่เนาะ ปลาขอน อันนี้ปลาค่อน้อย
พ่อพญาเปิดให้หนู
ปลาค่อน้อย ปลาเข็ง
เปิดถังน้อยให้หนู
พ่อแหลมว่าปลาขอนพะนะ ใช่เลยนี่
เปิดหม้อน้อยให้หนูนะ
หม้อใด
หม้อน้อยอันนี้หม้อหยังนี่
ใส่หน่วยใด อันนี้
อันนี้หม้อหยัง
อันนี้หม้อน้อย
อันนี้หม้อแม่น อันนี้หม้อหยัง หม้อ
หม้อน้อย หม้อน้อย ใหญ่กว่านี้ก็มี
นั่น เปิดให้หนูหน่อยค่ะ
เพราะว่าสิเทลงนี่ไหม เอากระต้มปลาเฮือนเท่านี้ก็ได้
จ้ะ ขอบคุณค่ะ ปิดเลยค่ะ
ซ้ำเนี่ย
ซ้ำนี่ล่ะค่ะ
โอ้ย ไหมปากคนเดียวเนาะ สร้างกล้าใส่พ่อพญาเถอะ
เจ้าถูกประหาร
ประหารเจ็ดโซโคพู้นแหล้วคนสิ พูดนะพี่น้อง นี่ลมต้นลงภูมันสิหนาว ได้ยินแม่ค้าว่า เดิกๆ มา
ต้องแซ่บ
มันต้องแซ่บเนาะ บ่แซ่บก็ต้องแซ่บเนาะ
แซ่บเฮ็ดบ่แซ่บบ่มี
บ่มี ใส่บักกอกพร้อม นี่ สูตรเดียวกันเลยพี่น้องนี่ ใส่บักกอกนี่ หันบ่ซั่นก็ใส่ใบบักกอกเนาะพ่อเนาะ ใส่ยอดมันเนาะ หันจังไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำพี่น้อง ได้ปลาซิวมาต้มใส่ยอดบักกอก โอ้ย คักโพด
ว่าไปยกลังเขาเต็นท์ก่อน
เอาค่ะ
ไป ไป
ไหนไปยกของก่อน
ฮุบแล้วแม่สิ
เรียกคนตัวได้แล้ว อยู่นี่เรียกคนรวมนี่มาแล้ว
เออ
โอ้ย เขากินไข่อ่อนแล้วมันบ่เผ็ด
<coughs> เอายามนี้บรรยากาศยามแลงยามแลงแดดลมลมตกด้านหลังเวทีพี่น้องอย่าลืมให้กำลังใจเด้อมื้อแลงเด้อนะครับมื้อแลงงานฟรีเด้บ่ได้เสียเงินพี่น้องบ่ได้เสียเงินจักบาทเลย เป็นงานฟรีตัว เป็นงานฟรีครับพี่น้องครับ <coughs> เป็นงานอันประเพณีเพิ่นบุญกฐินด้านหลังเวทีเขาพร้อมนะครับ พร้อมกันทุกระบบแล้ว เนื้อบ่นอเด้เนี่ย
มึงคักมึงแน่เลยต่อ ว่าไงจ๊ะ
นี่บนเวที บนเวทีครับพี่น้องครับ พูดนะ พูดนะครับพี่น้องครับ พื้นที่สถานที่เฮาคักขนาดเลย
เบิ่งกูโยนมาให้เอา
ยังก็มีแต่เออกับเออแต่ <laughs> พุ่นน่ะวิวด้านข้างครับพี่น้องครับ วิวภูเขายามมื้อแลงนี่แหละเพิ่นว่าลมตรวจมาทางนี้แหละพี่น้อง เย็นแม่ค้าสิอยู่ได้สอดแจ้งบ่เนาะซั่นว่า
เราเตอร์จะไปยังไง
<laughs>
เราเตอร์จะไปเอาพ่อเอาตัวนี้
อ้าวว่าเข้ากันดีแต่ว่าไป เข้ากันดีแท้ๆไป เอาสำหรับคลิปย่ำคำนี้ไว้สนิพี่น้องครับคลิปย่ำคำไว้สนิแดดลมลมตกไว้สนิพอแม้ในคลิปหน้าขอบคุณแฟนคลับ FC ที่ติดตาม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อพญาอาทิตย์ลำเพลิน Official แต่ว่ามื้อแลงอย่าลืมให้กำลังใจด้วยพี่น้องเด้อนะครับ พื้นที่สนามโอ้สุดยอดอลังการงานสร้างเลย โพดโพบกม่วงบกแตง อย่าลืมให้กำลังใจครับพี่น้องครับพ้อกันคลิปหน้าครับ